สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทุกคนปลูกไม้ประดับนะคะ เป็นไม้มงคลกันค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือต้นแคแสดนะคะ ต้นนี้ตอนที่ได้มานี่ขุดเอาแล้วรากเขาขาดไปเยอะมากเลยนะคะ แทบจะไม่ได้รากมาเลยนะคะ ได้มาน้อยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ปลูกแล้วก็ติดดีแตกออกแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เอาวิธีการปลูกต้นไม้ที่เราถอนแล้วได้เฉพาะในส่วนของรากเขาขึ้นมานะคะ ไม่ได้เอามาทั้งเบ้าหรือว่าทั้งดินนะคะ ปลูกแล้วติดดีนะคะ แตกยอดแตกใบออกมาให้เราได้ชื่นชมแบบนี้เลยค่ะ วันที่ขุดมานี่ได้รากมาน้อยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นคูณที่เอามาปลูกใหม่นะคะ ได้รากมานิดหน่อยก็บำรุงให้โตค่ะ นะคะ อันนี้ติดแล้วนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นต้นไม้ที่เราจะปลูกกันในวันนี้นะคะ ก็คือต้นช้องนางนะคะ ไม้มงคลแล้วก็ไม้ประดับไม้ในวรรณคดีเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้บำรุงอนุบาลเขาจนโตแบบนี้นะคะ ติดแล้วก็แตกแขนงแตกยอดออกมาแล้วนะคะ วันที่ได้มานี่รากกุดหมดเลยนะคะ ช้องนาง เนี่ยค่ะ ได้รากมาน้อยมากเลยค่ะ ถ้าเราเอาไปปลูกเลยเสี่ยงที่จะต้นเฉาใบร่วงหล่นแล้วก็แห้งไปเลยนะคะ เราเอาเขามาบำรุงแล้วก็เอามาชำไว้ในร่มนะคะ อันนี้จะเป็นร่มต้นลำไยที่แม่นางเอาต้นไม้มาพักฟื้นไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ แตกยอดเล็กๆออกมาแบบนี้ก็พร้อมที่จะเจริญเติบโตต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมดินปลูกที่จะปลูกด้วยกันค่ะ แม่นางจะปลูกตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เริ่มขุดหลุมเลยนะคะ ขนาดหลุมก็ไม่ได้ขุดกว้างมากนะคะ เอาที่ว่าต้นไม้เราวางลงไปแล้วให้เขากลบดินได้พอดีกับช่วงโคนของเขานะคะ เนี่ยค่ะแม่นางก็จะเริ่มขุดดินตรงนี้จะร่วนซุยดีเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็ขุดเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วแม่นางก็จะเตรียมก้นหลุมนะคะ นี่ที่เห็นนี่นะคะ ดินตรงนี้ดีมากเลยค่ะ จะใช้ปูนขาวนะคะ โรยเพื่อกันพวกเชื้อรา พวกโรคพืชต่างๆเนี่ยค่ะ ปรับสภาพดินนี่ค่ะ เอาโรยไปไม่ต้องหนามากค่ะ แค่นี้ก็ใช้ได้นะคะ โรยไปสักเล็กน้อย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาคลุกเคล้าค่ะ ตรงก้นหลุมตรงนี้ ตอนนี้จะยังไม่ใส่พวกปุ๋ยอะไรเลยนะคะ เพราะว่าดินตรงนี้จะดีมากเลยค่ะ นี่ดินตรงนี้เคยกองใบไม้ไว้นะคะแม่นางก็จะคลุกให้เข้ากัน แล้วก็เอาเศษใบไม้แค่นั้นเองนะคะ มาผสมในดินบ้างเล็กน้อย เพื่อให้เขาร่วนซุยดีให้รากเดินได้ดีนะคะ ช่วงที่เราปลูกใหม่ค่ะ เดี๋ยวให้เขาติดดีแตกยอดออกมาเยอะกว่านี้เราค่อยบำรุงด้วย ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยอย่างอื่นนะคะ เนี่ยค่ะเอาใบไม้ใส่ลงไปบ้าง นี่เห็นไหมคะแล้วก็เคลียร์ๆกลบๆลงไปอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะกลบดิน ทับใบไม้พวกนี้อีกชั้นหนึ่งนะคะ กลบลงไปเลยค่ะนี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเอามาราดได้ค่ะ เสร็จแล้วแม่นางก็จะเอานี่ค่ะช้องนางของเราลงไปวางดูนะคะ ว่าพอดีกับหลุมที่เราทำไว้ไหม ถ้าพอดีแล้วก็แม่นางฉีกแล้วนะคะนี่ค่ะ ก็ค่อยๆฉีกออก พยายามจะไม่ให้ดินแตกนะคะ นี่ค่ะ ฉีกฉีกฉีกให้ พลาสติกของเขาค่อยๆยกออกเนี่ยค่ะ นี่จะเห็นว่ารากออกมาเยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ รากนี้อยู่ก้นถุงเต็มเลยนะคะ ก็คือปลูกได้แล้วนะคะเนี่ยค่ะมีรากให้เห็นเยอะแล้ว ดินตรงนี้จะแตกบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะเราก็แกะออก เนี่ยค่ะได้ทิศทางที่เหมาะสมแล้วก็ กลบดินได้เลยนะคะ กลบดินลงไปได้เลยค่ะ นี่ค่ะเรากลบให้เสร็จเลยนะคะให้พอดีกับดินที่เราทำไว้เนี่ยค่ะ อยู่ในระดับขึ้นมากลบให้ทั่วเลยค่ะ ค่อยๆเขี่ยกลบไป ต้นไม้พวกนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาต้นที่มันโตพอสมควรนะคะแล้วขุดแล้วได้รากมาไม่เยอะนะคะถ้าเอามาปลูกโอกาสที่รากเขาจะติดแล้วก็แตกยอดให้เรานั้นก็จะน้อยนะคะแต่ถ้าเราทนุบำรุงเขาให้โตให้แตกยอดออกมาสักหน่อยก่อนเราค่อยเอามาลงแบบนี้ค่ะ ก็จะปลูกติดได้ดีนะคะรากก็จะเดินสามารถที่จะหากินเจริญเติบโตได้ดีค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะสำหรับการปลูกต้นช้องนางที่เราได้รากมาน้อยมากเลยค่ะ เราจะมารดน้ำกันค่ะเนี่ยค่ะ รดน้ำให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวแม่นางก็จะมาใช้ เสาปักให้เขานะคะ ใช้ไม้หรือว่าเป็นท่อ PVC มาปักให้ถ้ามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็สามารถที่จะเอามาราดได้นะคะ เดี๋ยวแม่นางก็จะใช้จุลินทรีย์ราดเหมือนกันนะคะ รดไปให้เปียกได้เลยค่ะ ปลูกใหม่ๆนี้รดให้เปียกไปเลยนะคะให้น้ำซึมลงไปใน ก้นหลุมถึงก้นหลุมของเขาเลยนะคะนี่ค่ะก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วก็ใช้พอดีมีท่อ PVC เก่านะคะนางก็เอามาปักนิดนึงค่ะ กันต้นเขาโยกไปมาเผื่อเวลาลมมันพัดแรงๆนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงต้นฤดูฝนนะคะ ปลูกต้นไม้ได้ดีทีเดียวค่ะเนี่ยค่ะรอฝนมาช่วยเพื่อเพิ่มการเจริญเติบโตความชุ่มชื้น ให้กับต้นไม้ของเรานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ถ้าติดแล้วก็จะเป็นเหมือนกับแคแสดแบบนี้เลยค่ะ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะเนี่ยค่ะ ปลูกต้นไม้แบบนี้ ถ้าแดดจัดๆเพื่อนๆก็ใช้ พวกใบไม้กิ่งไม้มาทำร่มให้เขานะคะ หรือจะใช้สแลนมาบังให้ก่อนช่วงแรกๆนะคะ ถ้าต้นไหนที่ดูอ่อนแอมากๆค่ะ เนี่ยค่ะ แต่สำหรับของแม่นางนี้ไม่ได้ใช้ร่มบังแล้วนะ ก็เอามาฝากทุกคนกันนะคะสำหรับการปลูกต้นไม้ที่เราดึงหรือว่าถอนมาแล้วได้เฉพาะในส่วนของรากไม่ได้ได้ดินมาเยอะนะคะ รากก็ได้มาแค่นิดเดียวนะคะ ก็ปลูกให้เขาเจริญเติบโตแตกยอดแตกใบออกมาแบบนี้ได้ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่า Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Namrin Channel ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนเลยค่ะ